จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า และฟีฟ่าสิบหก ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม ฟีฟ่าสิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าสิบหก Pack Opening นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมเปิดแพ็คอีกแล้วเป็นตอนพิเศษสั้นๆนะฮะ จริงๆผมก็ไม่อยากเปิดแล้วเพราะผมเพิ่งจะเปิดไปเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะ แต่ว่ามันปล่อยแพ็คนี้ออกมาครับผม mega pack นะฮะ มีด้วยกัน ยี่สิบหก ใบนะเป็น rare สิบแปด ใบนะฮะ มีแค่ ห้า แพ็คเท่านั้นนะฮะ อันนี้ยังไงก็ต้องเปิดนะครับผมแพ็คละ สามหมื่นห้าพัน พลาดไม่ได้ครับพลาดไม่ได้ดังนั้น คือตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษแล้วกันนะฮะแล้วตอนนี้นะครับผมมีการ์ดพิเศษด้วยนะเป็นฮีโร่อีบรานะครับไหนจะมีฮีโร่อาเกโลนะครับและ inform แจ่มๆอีกมากมายนะผมอาจจะได้เฮก็ได้นะครับหลังๆมานี่ผมเปิดมาแล้วเจ๊งตลอดนะครับผมแพ็คแรกครับผม mega pack ครับผม mega pack ย่าอุ้ย โอ้ อ้าปาริสิกโอ้ตายเหี้ยเอ้ยแพ็คแรกแย่ครับ <laughs> ปาริสิกโอ้มีออฟลักออฟลักเก็บไว้ครับออฟลักอ่าแล้วครับผมแพ็คที่สองนะฮะมีแค่ห้าแพ็คเท่านั้นขอคุณหน่อยเถอะว่ะกูตัวนะคาวานี่นะอีกคนนึงวารานเหรอวะ หน้าหน้าไม่คุ้น <laughs> มาเฮ้ย จีเคมิงโยเล่พ่องตายไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้ว แย่ว่ะโอ้โหแย่มากเลยครับคือฟีฟ่าสิบหกนี่ผมสังเกตแล้วคือการ์ดมันรู้สึกว่ามันจะเปิดได้ยากขึ้นมากครับยากกว่าฟีฟ่าสิบห้าฟีฟ่าสิบห้าผมก็ว่าแม่งเปิดแพ็คยากนะไอ้เหี้ยฟีฟ่าสิบหกแม่งยากกว่าครับแพ็คที่สามแล้วแพ็คที่สามแล้ว แพ็คที่สามแล้วนะจ๊ะ เหลือแค่สามแพ็คนะจ๊ะ Come on เร็วโอ้คาสิยาอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนึกว่า เด เค อาร์ พ่อมึงตายตาผมนึกว่า เด เค อาร์ ครับโอ้แม่งเบลเดสครับโคตรโชว์เลยเหี้ย กูนึกว่า เด เค อาร์ โอ้กูก็เฮแล้ว เด เค อาร์ ตัวเป็นแสนนะครับเบลเดสตัวไม่กี่พันครับห่างกันราวฟ้ากับเหวนะฮะแพ็คที่สี่แล้วนะฮะผมเริ่มสิ้นหวังแล้วคือมันได้ยากได้เย็นเหลือเกินว่ากูจะร้องไห้นะเว้ยขอกูเหอะโอ้โหเฮีย จี เค นั่นไงล่ะกูว่าแล้ว จี เค บราซิลนะฮะเองก็ ควยแย่ชิบหายเลยเหลือแพ็คเดียวแล้วนะฮะโอ้ยชูโปโมติงว่ะเก็บไว้เก็บไว้หายแต่ แม่งก็นอกนั้นมันก็ควยครับควยครับเอาละครับผมแพ็คสุดท้ายแล้วนะฮะผมไม่เคยใช้คาถามหาเทพกับฟีฟ่าสิบหกนะฮะวันนี้ผมจะลองดูสักทีดิเผื่อมันจะได้ผลวะมันไม่เคยได้ตัวดีๆเลยนะฮะตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมาครับผมคาถามหาเทพ ลุยเลย Come on Come on Inform เอ้ยอ๋ออ๋อไอ้อาเบลัวเนี่ยนะ ใครวะใครวะโคลนเดฮิ โคลนเดลิครับผม inform ครับผมไอ้ยังไม่รู้จักครับแต่ว่า inform กากๆครับแต่คาถากูได้ผลครับแต่ว่าตัวเท่าไหร่ครับน้องไอ้เหี้ยตัวละหมื่นเดียวเองครับควยเอ้ยตัวละหมื่นเดียวเองครับอาเบลัวตัวเท่าไหร่ครับมาดูอาเบลัวนะฮะอาเบลัวตัว สองพัน ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยครับ โอ้ตายเหี้ย คาถาได้ผลครับผมแต่เรียกมาผิดตัวนะฮะ เรียก inform ตัวเหี้ยมาครับไม่ได้เรียกตัวดีมานะครับโอ้ตายอ่านะครับก็จบกันไปแล้วนะถือว่าเป็นตอนพิเศษสั้นๆแล้วกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเจ๊งครับแต่ว่าคือมันอดใจไม่ได้จริงๆที่จะเปิดนะฮะผมยังไม่เคยได้ตัวจ๋าๆแบบเกินแสนเลยแบบสักครั้งหนึ่งนะยังไม่เคยเลยนะฮะก็ต้องมาติดตามชมกันตอนต่อไปนะว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเวลาชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปนะฮะสำหรับตอนนี้ลาก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับผมวันเกิดของผมเองนะฮะผมยังจำได้เลยนะครับผมปีที่แล้วนะครับผมมีความทรงจำที่น่าประทับใจมากเลยนะฮะกับการเปิดแพ็ควันเกิดนะฮะ เป็นวันเกิดที่แย่มากเลย เจ๊งรับวัน